พูดคุยต่อหรือว่าจะพักทานอาหารแล้วระดมความช่วยอีกนิดนึงนะคะ
เออ งั้นขอขอยืดไปเป็นเที่ยงครึ่งได้ไหม ใช่ครับ
เชิญค่ะ
ก็เรียนท่านประธานแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันสุริรัตน์ ลัคนาฤทธิ์ค่ะ เป็นผู้อำนวยการอยู่ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือนะคะ ก็ ขอพูดสั้นๆสามประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คงเป็นเรื่องของสิทธิพาดพิงค่ะ เมื่อเมื่อครู่ทางแบงก์ชาตินะคะ ได้รับการพาดพิงนะคะ จากทางท่านเฉลิมชาติที่บอกว่าเวลาไป ขอกับขอกู้เงินกับทางสถาบันการเงินนะคะ บางทีก็อ้างเหตุผลว่าบอกว่าเป็นเพราะแบงก์ชาติ ก็ขอเรียนว่ากรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับบริการทางการเงินนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อกับทางศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินของทางแบงก์ชาติได้นะคะ หมายเลข สิบสอง สิบสาม ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางบางครั้งก็จะเจอปัญหาอย่างนี้นะคะว่าเช่นไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ หรือว่าได้รับความที่ไม่เป็นธรรมต่างๆ ก็สามารถที่จะมาสอบถามหรือร้องเรียนได้นะคะ อันนี้เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คืออันที่ดร.กอบศักดิ์นะคะ พูดถึงเรื่องของจังหวัดที่มีความยากจน ซึ่งก็ ฮัลโหล โอเค จังหวัดที่มีความรู้ทางการเงินต่ำ นะคะ นั้นตรงส่วนนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการให้ความรู้ทางการเงิน ซึ่งท่านไพบูลย์ได้กล่าว ตรงตรงเรื่องนี้ทางแบงก์ชาติเองก็ได้เข้าไปให้ความรู้ทางการเงินด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราพบนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราได้ให้ความรู้ทางการเงินแก่คุณครูจากทางทุกจังหวัดในเขตภาคเหนือนะคะ ก็เราเจอคำถามบางอันแล้วเราก็รู้สึกตกใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็ถามว่าทำบัตรเครดิตที่ยี่ห้อหนึ่งไว้ แต่ว่าไม่ได้ใช้ จะเกิดผลอะไรบ้าง นะคะ อันนี้คือท่านเป็นคุณครูนะคะ แต่ว่าคำถามที่ท่านถามเนี่ยทำให้เราตกใจ คำถามที่สองนะคะ ท่านก็ถามบอกว่า ไป ใช้สินเชื่อของแบงก์หนึ่งนะคะ ขออนุญาตไม่เอ่ยแบงก์ แล้วก็เอาไปปล่อยกู้ร้อยละสองต่อเดือน ท่านมาถามว่าคุ้มหรือไม่ นะคะ อันนี้ก็แสดงว่าเห็นว่าก็ย้อนถามไปว่า เอ๊ะ แล้วท่านทราบไหมว่าตอนที่ท่านไปกู้จากธนาคารตรงนั้นเนี่ยค่ะ ท่านเสียเท่าไหร่ บอกว่าไม่ทราบ นะคะ อัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เห็นนะคะว่า เราถ้าจะแก้ปัญหาการศึกษาเนี่ยค่ะ จะต้องเริ่มแก้ที่คุณครูเลยนะคะ เพราะว่าอีกคำถามหนึ่งที่ลองถามในระหว่างบรรยาย ถามเรื่อง ซี แอล เอ็ม วี นะคะ ถามว่า ซี แอล เอ็ม วี มาจากประเทศอะไรบ้าง ย่อจากประเทศอะไรบ้าง ปรากฏว่าตอน C นี่ตอบเป็นไชน่า